ไม่อยากเล่นไม่อยากเจอปีศาจแล้วนะ
เราควรจะเล่น
ดักเอคนหนึ่งดักเอคนหนึ่ง
ยังไงได้ไง
นี่แดด
ดักเกิดดักเกิด
โหนี่มึงโดนแฟดมึงยังยิงได้เหรอ
โอ้ย พี่พี่พี่ตรงนี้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 เมนเมน
เอ้ย อะไร
เจอเจอเจอ
ยิงไหน
โอ้มิดตัวนึง มิดสองเลย มิดสองแล้วมันดันบ้านมานะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
ละแม่น โอ้ย
สวยบ้านเรา
วินโดว์ วินโดว์วินโดว์
One enemy remaining.
เดินทางจากประเทศ
สวย ไม่โดด
วินโดว์
ไอ้ ไม่เห็นยากเลยให้
เอ้
ทีมไม่
มันยิง
ย
เอาเลยทีมไม่เอาเลย
ยิงไปสี่ก็พอ
<laughs>
Last round before the switch.
กูไม่เอาเลย
Don't be cheap. Spend it all before it's gone.
ไอ้ช้าขาย